โปรแกรมต่อไปก็คือส่ง
กับความรู้สึกในรอบหลาย ๆ ปีที่เห็นแฟนบอลได้เข้ามาชม
สัมภาษณ์เราขออนุญาตงดใช้เสียงครับ
มีไฟครับ
ดูบรรยากาศวันนี้เนี่ย จากคนที่ทำทีม มาสู่แฟนบอลแล้วก็คนดูแลสนามนี่อันดับแรกเลยวันนี้นี่ในฐานะแฟนบอลก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลจังหวัดเลยนะฮะที่ทีมสามารถเก็บ3คะแนนในบ้าน ถือว่าเป็นนัดเปิดสนามนะฮะ ส่วนในฐานะคนดูแลสนามก็ต้อง ใช้คำว่า ให้วันนี้เราทำได้สำเร็จอย่างหนึ่งก็คือให้แฟนบอลมีความสุขกับการมาดูบอลยามเย็นจากหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราดูบอลตอนบ่าย 3:30นะแต่วันนี้ 6 โมงเย็นแล้วก็บรรยากาศแบบนี้นี่แล้วก็ถ้าเกิดทีม ผลงานดีๆผมเชื่อว่าเต็มเหมือนเดิมที่ผ่านมาจากที่ผมเคยทำทีม
ฝากอะไรถึงแฟนบอลในแมตช์หน้าครับ
ก็ มาเชียร์กันเยอะๆครับเชียร์กันทีมร้อยเอ็ดไม่ว่าจะเป็นทีมไหนที่เป็นทีมร้อยเอ็ด ผมเองในฐานะ คนดูแลสนามก็จะปรับปรุงสนามให้ดีที่สุด ให้ทันสมัยให้แฟนบอลมีความสุขกับการมานั่งดูบอลครับ